สวัสดีครับ เพื่อนๆอ่ะ น้องๆ ITsupermix ถ้า ไม่ได้ลงคลิปเกี่ยวกับโปรแกรมเมอร์หลายวันเดี๋ยว ขอย้อนสับกลับมาที่ ความรู้ทางด้านพื้นฐานของคอมพิวเตอร์กันนะฮะ สิ่งแรก ที่ ผมจะสอนน้องๆนะฮะ ก็คือ folder นะครับ จำคำนี้ไว้ก่อนนะครับคำว่า folder ถามว่า folder คืออะไร น้องลองจินตนาการถึงพวกลิ้นชักเหล่านี้นะฮะ ถ้าสมมุติว่า อย่างเช่น เรามี หนังสือการ์ตูน มีเสื้อผ้า มี รองเท้า แล้วเราต้องการจะเก็บให้เป็น แล้วเราต้องการจะเก็บมัน โดยใช้ลิ้นชัก น้องควรจะทำยังไงฮะ น้องควรจะใส่รองเท้าในชั้นหนึ่ง ใส่หนังสือการ์ตูนในชั้นหนึ่ง ใส่ใน เสื้อผ้าหรือของเล่นอะไรก็ได้อีกชั้นหนึ่ง เพื่ออะไรฮะ เพื่อความสะดวก ในการมาหาสิ่งของเหล่านี้ในภายหลังใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดน้องใส่ปนเปไปหมดมั่วซั่ว เวลาน้องจะหา น้องก็หาลำบากแล้ว เพราะว่าเอา หนังสือการ์ตูนหรือรูปภาพ ไปปนอยู่ในกล่อง เก็บรองเท้าเป็นต้น ลิ้นไปปนอยู่ในลิ้นชักที่เก็บรองเท้าเป็นต้น นั่นแหละฮะคือคอนเซปต์ของโฟลเดอร์ สมมุติว่านี่เป็นคอมพิวเตอร์ Windows นะฮะ น้องเข้าไปที่ My Computer นะฮะ เข้าไปที่ Local Disk C อย่างนี้ ก็จะมีเนี่ยฮะ สัญลักษณ์ก็จะมีแบบเหมือนรูปไอคอนคล้ายๆประมาณนี้นะฮะเต็มไปหมดเลย สิ่งเหล่านี้แหละฮะที่เรียกว่าโฟลเดอร์ ซึ่งมีไว้ทำอย่างไร ก็ น้องน่าจะมองออกแล้วว่า โฟลเดอร์มีประโยชน์อย่างไร กับการเปรียบเทียบในเรื่องลิ้นชัก ที่เก็บของให้เป็นหมวดหมู่ นะฮะ โดยถามว่าอีกทีว่าอันนี้เนื่องจากไม่ใช่ คอมพิวเตอร์จริงนะฮะมันอาจจะดูแตกต่างไป ข้อมูลทั้งหลายนั้น ที่เป็นโฟลเดอร์นั้น จะถูกเก็บอยู่ในนี่ฮะ local disk C เป็นต้น Local disk ก็คือ harddisk ซึ่งไว้เก็บข้อมูลต่างๆเวลาที่น้องๆปิด เครื่องของคอมพิวเตอร์ โฟลเดอร์จะแยกออกมาต่างหากก็ได้สำหรับ Windows สมัยใหม่ แต่ส่วนใหญ่ ข้อมูล จะอยู่ใน ไดรฟ์ C หรือไดรฟ์ D และแต่น้องจะแบ่ง สิ่งที่เรียกว่า partition ซึ่งจะมา อธิบายภายหลังนะฮะ ถามว่า เมื่อน้องป้อนข้อมูลหรือเก็บข้อมูลลงในคอมพิวเตอร์ ข้อมูลจะถูกส่ง ไปในสิ่งที่เรียกว่า Hard disk drive นะฮะ hard disk drive แล้วถ้าน้องเปิดเข้าไปใน เนี่ยนะฮะ local disk C หรือสิ่งที่เรียกว่า partition จะถูกเก็บรวบรวมอยู่ใน local disk C อย่างเงี้ยแหละ เป็น folder ต่างๆมากมาย นะ ก็ฝากไว้สำหรับน้องๆเด็กๆเพื่อนๆ ITsupermix ก็เดี๋ยววันหลังจะ มาพูดถึงเรื่อง partition ในภายหลังนะครับ